เอา
Da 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 da.
ก็ ว่าอยู่ทำไมเล่นแปลกๆ
Da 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 da.
ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงเช้านะครับ
To dance is to let your soul bloom.
หลังจากที่ stream มาแล้วแปดชั่วโมง ตั้งแต่ตีหนึ่ง คือตอนนี้เรามี challenge นะครับ หากเอา สี่สิบ ดาวไป ห้าสิบ ดาวได้ ภายในหนึ่ง stream เราจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท ตอนนี้ก็ลากกันมาถึง สี่สิบแปด ดาวแล้วนะครับ โอ้โห แล้วนี่หยิบอะไรมาเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าเราเล่นนะเนี่ยที่หยิบมีน่ามา คือมีน่ามันไม่ได้เปรียบเกมนี้เลยนะครับ แถมค่อยไป ทางแพ้ด้วย
Unforeseen is what makes
อ่ะอย่างน้อยๆคือแพ้ฟอร์เรนไปแล้วอะ
worthwhile.
ตอนนี้ถ้าหากว่าเราแพ้เราก็ต้องใช้อีกประมาณ สาม ดาว เพื่อที่จะผ่าน challenge ซึ่งก็ใช้เวลาต่ำๆหนึ่งชั่วโมง โอ้ แล้วตอนนี้ stream มาปลายชั่วโมงหนักหนาสาหัสมาก
Hey?
เกมนี้เราเล่นเป็นอิริน carry นะครับ ก็จะเล่นเป็น รูลัมเพจ
Don't go away.
ใส่กายภาพนะ เฮ้ย นี่ฮายาทำอะไรเนี่ย อ๋อฮายาแอมมาโดคีผม
Right on the beat.
ไม่เห็นเลยเนี่ย
Right on the beat.
แต่ดูไม่คุ้มเท่าไหร่นะ ฮายาเสียคีไปสองตัวนะครับ
A day without dance is a betrayal of the forest. That right on the beat. May I have this dance? First blood! Life is the most beautiful playland.
โอเคช็อตนี้คุ้ม ได้ first blood เกมนี้เปิดมาดีครับ
Let the ball begin.
อย่านี่ไปเอาฟอร์เรนกับเทน ได้
Has been defeated.
Dance is a common language shared by humans and fantastic variation.
Our Slayer Lane tower is under attack.
Huh?
Enemy missing in middle lane.
Don't go away. Hi.
ยันบ่ายพี่บอมยันบ่ายก็ตายแล้ว <laughs>
Right on the beat. May I have this dance?
Retreat!
ขอบคุณครับน้องเมทินี วันนี้มี challenge ครับผม สนใจร่วมด้วยไหมครับ <laughs> คุณจูลี่เขาจัดมาแล้วเนี่ย เอ้ยไม่ใช่เรียกเรียกต้องเรียกน้องลูกหมีเขาจัดมาแล้วเนี่ย
Don't go away.
ห้าสิบดาวภายในหนึ่ง stream
<sighs> Let the ball begin.
เดือดจะจัด
Our Dragon Lane tower is under attack.
แต่มันแรงมากนะผมผมเล่นเซตนี้เนี่ย เออ
Hi.
Ultimate is not ready.
Don't go away.
เกมนี้ต้องออกคีย์ครับผม ผมต้องชน กับเทนครับ
May I?
แต่นี้ผมชักติดใจเล่นอีลินออกรองเท้าช้าครับ
To the ball.
ปกติจะออกรองเท้าจะออกก่อนใช่ปะตอนนี้ออกแบบพวกคีย์ก่อนอะไรก่อน ผมรู้สึก damage มันถึงกว่า
May I?
เห็นเจอสองหนึ่งหรือตอนผมโดฮายาปะ damage คนละเรื่อง เลย
May I have this dance?
โอ้โห
Ultimate. You have defeated
Nice!
นี่ไม่ใช่อีลินที่แบบคุณรู้จักนะครับ
an enemy.
The iron defense line has disappeared.
damage มัน damage แบบมันขึ้นจริงๆเลยมันทำให้อีกทีมหนึ่งรวนเนี่ยฮายาเรา มาปุ๊บโดนแบบโดนสวนเลยดูดเลือดแรงขึ้นด้วยเพราะ
May I have this dance?
damage มันเยอะขึ้น
Let the ball begin.
เริ่มเห็นข้อดีนะ คือแบบอีลินมันไม่ต้องเดินไปไหนมาไหนหรอกมันก็อยู่ในเลนมันอะคอย skill ต่อไปถ้าอีกทีมนึงเข้ามาก็ ulti สวน ผมเริ่มเข้าถึง
May I have this dance?
เซตใหม่ละ ดีฮะ
Ah, let the ball begin.
Ultimate is not ready. Our Slayer Lane tower is under attack. Retreat!
เกมตอนนี้ไม่ต้องรีบมากครับค่อยๆเล่น เกมนำอยู่เฮ้ยใครยังเฮ้ยซาจัดเลยเนี่ย
Defeated an enemy.
มาหลอดอื่นๆเหรอก็ออกพกเกาะ ก็ได้
Don't go away.
ดาบแดงชิ้นเดียวมีเขี้ยวอันนึงที่เหลือออกเกาะ
Fantastic variation.
พวกทอยพวกของกัน
Onslaught.
โอ้โดนจับตรงนี้
Ally has been defeated.
Our middle lane tower is under attack.
May I right on the beat?
ใช่ครับผมเนี่ยนิดเดียวเกือบแตก
Ah,
<laughs>
time to head back to the...
Your team has destroyed a tower.
Ta-da! When you say
Enemy ultimate.
do you mean what?
Shut down.
Ta-da!
และช็อตนี้มาดูผลของการออกเท้าช้าครับ
Your team has destroyed a tower.
Retreat!
โอ้โหแล้วฟอร์เรน
Ultimate.
Hi.
work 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 เอาไปเล่นตามเลยแนะนำเลยเล่นตามเลยครับไม่ว่าจะเล่นเวทหรืออะไรเอารองเท้าช้าครับรองเท้าไม่ช่วยอะไรครับเอาเอาเล่นตามเลยการันตีเลย
Our Slayer Lane tower is under attack.
ปกติฟอร์เรนไม่โดนขนาดนั้นนะครับ
Our middle lane tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
ใช่ครับฮายาแกคาใจครับเห็นแกโดดมาลอง test damage สองรอบ
Enemy onslaught.
Hmm. Only cowards fear
ตอนนี้กลางเกมเริ่มเข้า timing เขาแล้วเนี่ย
Defeated.
ทั้งฟอร์เรนทั้งอ้อยมีอาญาไงอาญาต้นเกมค่อยดีกลางเกม
You, my dancing partner.
damage เริ่มแรง ลำบากแล้วนะ
Hi.
ไม่
Get
Shut down.
ว้าว
Enemy double kill. Enemy triple kill.
กินเริ่มมา
An ally has been defeated.
อ้อยที่เป็นคิว
Your tower has been destroyed.
เกมนี้นี่แกออกมุลาด้วยนะ สกอร์เท่าแล้วแต่โมเมนตัมเกมอยู่ฝั่งเขาเลย
Don't go away.
มีนาก็เริ่มยืนไม่ค่อยไหวแล้ว อ่ะได้ดูเลือดแล้วครับก็เดี๋ยวขึ้นรองเท้าจอเวทเลย
Huh? May I have this dance?
Clear minions. Our Dragon Lane Tower is under attack.
Hi.
เวทกายภาพเหรอครับอยู่ที่ว่าเราจะ เล่นเกมแบบไหนครับ
Dragon and Slayer have evolved.
ถ้าเจอเขาหนามากสายเวทไม่ค่อยดีครับ
Cannoneers have spawned.
An ally has been defeated.
เกมเริ่มดูแย่ๆนะ สวยเลยก็
Shut down.
ไม่น่ามาทำอะไร
An ally has been defeated.
ตัวไม่ชนะใครเลยอ่ะมีหน้า
May huh?
อ๋อเป็นไม่ทัน ผมเห็นแช่ไว้แต่แรกเลยไม่ใช่มีนะ
May I? Yes, hey. May right on the beat.
ตอนนี้ผมสปีดหาตังค์เนี่ยนะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยลิเลีย <laughs> ลิเลีย ยอมรับในเหตุผล
Keep an eye on Slayer. Rally! Keep an eye on Abyssal Dragon.
เล่นลินนิดอะครับลินนิดไว้ก่อนแล้วกันครับตัวมันใช้ของเยอะไป น่าจะไม่เหมาะกับเกมที่ห้ามแพ้แบบตอนนี้ แถมต้นซีด้วย เกมตึงเลยโอ้โหตรงกลาง
Right? May I have
An ally has been defeated. Enemy ultimate.
ทีมมันเลือดแทบไม่ลดเลยนะ จริงครับ รับ damage ใครไม่ได้เลย <laughs> ตอนนี้
Don't go away.
มีหน้า น่าจะต้องรอ late หน่อย มีหน้าช่วงนี้ต้นเกมมันตัวบางมากมากๆ
Keep an eye on the tower. Our Dragon Lane tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
ตอนนี้ต้องงอตัดเลือดครับรอตัดเลือดก่อน
Beware of the brush.
รอลิเลีย
Keep an eye on Slayer.
Hey, don't go right on the beat.
Keep an eye on Abyssal Dragon.
Ta-da!
Dark Slayer has been defeated.
Time for the ball. Hi.
เกมนี้เป็นลัมเบอร์ก็ได้ครับเกมนี้ลัมเบอร์ก็ได้
A day without dance is a betrayal of the
Attack the enemy.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Enemy double kill.
ไฟแพ้ยับเยิน เลย
The enemy Dark Slayer has been summoned.
ที่เขาได้ดาร์เลย
Your tower has been destroyed.
Let the ball begin. Don't go away.
Our base tower is under attack.
ฟอร์เรนอาญากอบหัว อันตรายเฮ้ยโอ้โหใส่ผม
Your tower has been destroyed.
Our base tower is under attack.
An enemy has been defeated.
What fantastic variation! Ta-da! Time for the ball. Fantastic variation.
ตอนนี้ใจเย็นนะครับไหวอยู่คิดว่า
Ah. Da-da, da-da, da-da.
Enemy ultimate.
อีกเกินโลอาญาแบบเด้งแบบโหหนาจัด
Caution.
Retreat! Holy Dragon has been defeated.
จะต้องรัดขึ้นลูกแก้วก่อนโอ้ฟาเรน
Retreat!
โอ้โหอ้อยมีหน้า
Enemy onslaught.
รับไม่อยู่จริงๆนะเนี่ย
Ta-da!
โอ้ขอบคุณครับลิเลีย
Down.
เบรกอ้อยให้ได้
Our base tower is under attack.
เกมนี้เหรอเกมนี้ต้องไอ้นี่รอของอีกสองชิ้นอะรอแข็งกับเจาะเคาะสองชิ้นน่าจะพลิกได้
May I have this dance?
ต้น เกมไอ
May I have this dance?
เกมเนี้ย ถ้าจะโทษ โทษมีหน้าได้
Slayer has not respawned.
Da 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 da.
ฮีโร่มันนี่ไงฮีโร่มันมันแพ้หมดเลยแต่ยังว่าต้องเชื่อใจคุณปะปาม
Keep an eye on Slayer.
มาด้วยกันเชื่อใจกันครับแบกรับความผิดพลาดร่วมกัน
The unforeseen is what makes an adventure worthwhile.
ใช้ยาตีแล้ว
Beware of the brush.
Da-da, da-da.
Ultimate. Enemy onslaught.
ช้าลงหน่อยนะผมหาเลือดกับสแต็กปั๊บนึง
Do-do-do.
โอ้
Hi.
Shut down. You have defeated an enemy. Enemy bloodbath.
ได้อยู่อะตัวตีป้อมเขาตาย
A day without dance is a betrayal of the forest.
You have defeated an enemy. Double kill.
ฟอร์เรนนี่แกไม่มีดวงเนี่ย
Time for the ball.
Ace.
<laughs> ตอนจะล้ำผมที่ดอกแกไม่โดนผมสักรอบเลย
Triple kill.
Ta-da! Let the ball begin.
พลิกได้เนี่ย
Fantastic variation.
ถ้าผมไม่โดนล่วงนะ <laughs> แต่โดนล่วงยากหน่อยอะตอนนี้ ได้ลูกแก้วละไปรอก๊อตครับถ้ามีก๊อตเนี่ยฟอร์เรน
Dance is a common language shared by humans and elves.
เท นลำบากละ
Beware of the brush.
ตีเว็บกลางครับเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
Keep an eye on Slayer. Attack Slayer. Infinite Slayer has appeared.
เฮอร์ลิงโซนสูงจัดเลยนะ
Prepare for the final battle.
เกมนี้กดมาสามคนนะครับ
Let the ball begin.
มีลิกเตอร์มีหน้า
A day without dance is a betrayal.
An ally has been defeated.
โอเคครับได้ก๊อตไป
Has been retreated.
ฟอร์เรนอ้าวอ้าวอ้าว
An enemy has been defeated. You are unworthy.
ตามได้ปะ
Don't go away.
เฮ้ยโอ้โห
Keep an eye on
อันตีน่ารำคาญจัดเลยเนี่ย
Liliana.
ไอ้นี่แกพยายามเข้ามาคัดนะเนี่ยอย่าโหนผ้าแล้วกัน <laughs> โหนผ้าไปชนเพื่อนเราทีเป็นเรื่องนะ
May I have this dance?
เดี๋ยวตอนนี้อัปเกรดอาวุธหน่อยครับ
Your team has destroyed a tower.
สูตรไหนก็ไม่รู้ครับขายรองเท้าทิ้ง จะซื้อมอร์นิ่ง
Your team has destroyed a tower.
Fantastic variation. Hi. Fantastic variation.
ถ้าอีมเรื่องเก็บสแต็กนี่บอกเลย กองจัด
Your team has destroyed a tower.
ฟอเรนครับเฮ้ย
Nice.
<laughs> ฟอเรนบอกไม่ไหวแล้วเว้ย
An enemy has been defeated. Double kill.
An ally has been defeated.
เดี๋ยวอ้อยโอ้โห
Shut down.
Elden Dance.
อ้อยนี่แกวสุดเกิน
Back.
เรียบร้อยครับ งี้
Your team has destroyed a tower.
อย่าอย่าเพิ่งกลับยาน
An ally has been defeated.
เอา ซื้อไฟคงไฟเขียวมาแบบโปรลีกอะเออแบบแบบโปรลีกอะ
Double kill.
May I have this dance?
ทำจบแล้วนะ ไม่ไหวแล้วง่วง
Right on the beat. Do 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 do.
เจ็ดวิเจ็ดวิ เรียบร้อย ไปแล้วครับ ไอ้ โอ้ โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตาที่ผมมาผมมาตาหน้าแบบผมชดเชยไป เม็ดออกดาบแดงด้วยเหรอครับฮะไม่ดาบแดง ดาวเดียวดาวเดียวดาวเดียว ตอนนี้ขาดดาวเดียวครับ challenge ผ่าน
Freedom. All I want is freedom.
เงิน หมื่น แค่เอื้อม <laughs> ใครสนใจดู challenge นี้เนี่ยก็สามารถย้อนดูได้นะครับ เป็น challenge เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเจ็ดนะครับ ช่วงเช้าๆเลย คนดูเป็นพันอะ <laughs> ช่วยกันลุ้น challenge ผมอัดมาตั้งแต่เออตีหนึ่งอะ เกมต่อไปนี่แพ้นะครับ โดนโยนเออโดนโยน โดนโยนใส่ แพ้ ก็กลับไปเริ่มใหม่ โอ้โห ตอนนั้นรู้สึกว่า challenge กว่าจะจบ น่าจะประมาณสิบโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!